12 คำถามสาย dark
น่าค้นหาเล็กจริงไหมวะ
แล้วกูจะทำอะไรคือเขาปัดให้หมดเลยนะ I give you 2,000 crowns ผมไม่ชอบเสียงดังอะ
กูชอบเสียงดัง
ชอบท่าไหน
เฮ้ยไอ้สัตว์เหรอ
เคยเอาดอไหมที่ไหน เคยแอบหวั่นไหวกับผู้ชายด้วยกันไหม
เอาละครับ นี่คืออีกหนึ่งเทปเราคือนี่คือ Q&A เวอร์ชั่น2
ใช่ อันแรกเป็นน่ารักแล้วเรารู้สึกว่าน่ารักไป
อันละ คำถามมันไม่ค่อยเหมาะกับพวกเราอ่ะ แล้วก็
เออ
สิ่งที่คนชอบที่สุดสำหรับ Q&A เทปแรกคือกูบอกว่ากูทนมา 7 ปีแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
7 ปีพอยัง
พอละไอ้เหี้ยไหนบอกจะมาแป๊บเดียวไงเลย
พอนานไล่สัตว์เฮ้ยใจเย็นกูไม่เห็นมีความสุขเลยเฮียเมื่อไหร่จะคืนให้กูไอ้ นี่คือ Q&A เทปที่ 2 ของเราเราจะมาตอบคำถาม 12 คำถามสาย dark
ก็คืออายุต่ำกว่า 18 เนี่ยควรดูกับผู้ปกครองก็คือเรียกอาม่าและอาม่านั่งเป็นเพื่อนหน่อย
แถวนี้มัน
งั้นเทปนี้จะเป็น 46 บวก
ใช่
มาคำถามแรก
สาบานก่อนเราต้องพูดความจริง สาบานนะ
สาบานสาบาน
สาบานว่าจะพูดความจริง
ให้ได้เท่าที่ได้
ใช่
คนที่ดูและคนที่รู้จักเราหรือไม่รู้จักเราก็ตามอ่ะอย่าไปคิดมากบางเรื่องเป็นเรื่องในอดีต
คือ ผมอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้
อย่าใช้คำว่าอาจจะเลย
เฮ้ยผมไม่เออใช่ <laughs> ผมเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
เราทุกคนจะต้องเคยเหี้ยเคยพลาดพลั้งเคยทำอะไรที่มันผิดแย่กันมาบ้างแต่คนเรามันจะต้องเรียนรู้กับสิ่งนั้น
มาก่อน
แต่อยู่ที่ว่าจะเรียนรู้และปรับปรุงไหม
อันเนี้ยไม่แน่ใจ
เอาเป็นว่าอย่าคิดมากแล้วก็อย่าดราม่านะจ๊ะ
ใช่
สเปคแบบเฉพาะเจาะจงรูปลักษณ์ภายนอกเป็นยังไง
รูปลักษณ์ภายนอกผมกับไอการเนี่ยนะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆแต่มันจะมีกึ่งอยู่คือเรื่องผู้หญิงเนี่ยผมต้องสารภาพกันตรงๆว่าผมคุยกันทุกวัน
มึงกูเพิ่งโดนอ่ะ
ก็ใช่ไงมึงเพิ่งเกมไงกูรู้
กูว่าก็ส่วนใหญ่แหละเขาก็จะแชร์กันแบบมึง
มึงว่าคนนี้เป็นยังไงวะ
เออ
เชี่ยคนนี้ดี
คือแชร์คือกูก็ไม่ได้อยากได้อะไรก็แชร์กันชวนคุยอ่ะ
เอ อ ก็เขาลงรูปสวยๆงามๆเราจะไม่ชื่นชมเขาหน่อยหรอ
ใช่
ถ้าสเปคภายนอกของเฟยเนี่ยเฟยชอบผู้หญิงหน้าเก๋
คิ้วงอนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แบบม้วนมาเลยม้วนอย่างนี้เลยเก๋ป่ะ เก๋ดิชอบผู้หญิงขาสวยจมูกเนี่ยจมูกชอบจมูกโด่งนางแบบแต่ไม่ชอบตัวสูงมากใกล้กันหรือว่าเตี้ยกว่าผมไม่ชอบผู้หญิงทำนมชอบธรรมชาติไม่ได้สนใจมันต้องแบบบึ้มบ้ามประมาณนั้น
เออกูชอบ
เราชอบผู้หญิงนมแบนค่ะ
ใช่ใช่อย่างแรกเลยคือชอบผู้หญิงแบบหน้าอกเล็กมันหน้าแบบน่าค้นหา เล็กจริงไหมวะ
แต่ไม่ได้แบบว่าตายตัวนะอันนี้คือไอเดียลประมาณนั้น
เดี๋ยวสิกูยังพูดไม่จบเลยสัตว์ชอบผู้หญิงผิวดีมันก็ทำให้เห็นว่าเขาดูแลตัวเองเออ
ใช่เป็นเรื่องที่ดี
แล้วก็กลิ่นผู้หญิงที่สำคัญนะในการที่เขาเลือกใช้
มึงพูดถึงกลิ่นตัวปะ
กลิ่นตัว
เอ้ยกูเป็นคนแบบซีเรียสเรื่องกลิ่นปากมากโรแมนติกกันเนี้ย
อืม
คือเรียกว่าจูบกันอะมันต้องมีกลิ่นปากให้ดีอะ
ยกเว้นว่าวันนั้นกูกินปลาร้ามาแล้วมึงกินปลาร้าพร้อมกูอะไรอ่ะเข้าใจได้คือมันจะชนมันจะเจ้าแต่ว่าถ้าแบบกูแปรงฟันมาแล้วแล้วมึงแบบมึงไปร้านลาบเป็ดแล้วก็มาห้องกูแล้วคือไม่ได้นะกูหยิบแปรงสีฟันให้แปรงก่อนเลยนะ
โอเคเออ
ห้องมึงอ่ะไอ้โถใส่แปรงอ่ะมันเต็มนี่ตอนเนี้ย
ฮะ มีอันเดียว
ไม่เห็นมันมีหลายสีมากเลยอะ
เสียบได้อันเดียว
บางอันมีชื่อแปะ
ไม่มี บ้าหรือเปล่าชื่อแปลกก็โป๊ะดิ
ตากูชอบตาชอบตาที่มี attitude
ผู้หญิงลุกก่อนชอบไหม
ผมว่าสมัยก่อนอ่ะกูไม่ชอบสมัยนี้รู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยก็เลย
ขี้เกียจ
ลุกก่อนก็ดีเหมือนกันกูก็ไม่ต้องพยายามเลยมาก
มันมีสองแบบนะสองแบบหมายถึงว่าถ้าเริ่มจีบเริ่มคุยเข้าใจได้แล้วมันก็มีเลเวลของความรุนแรงของการลุกเหล่านั้นอย่างเช่นคุณเข้ามาแบบแรงเกินบางทีกูกลัวนะ
ความว่ากลัวถ้าผู้หญิงเริ่มก่อนเรารู้สึกว่าเขาก็จะทำอย่างนี้กับคนอื่นเพราะมึงก็โดนเยอะนี่
โดนเยอะเฮ้ยแต่ผู้หญิงเข้าหาผมเยอะไงอันนี้ผมต้องยอมรับแต่ผมไม่ได้เลือกไงหลายคนอ่ะมันเข้ามาแล้วรุนแรงต้องการอะไรจากกูปะวะ
เออ
ไม่มันควรเข้าอย่างมีชั้นเชิงที่แบบรู้จักกันอยู่แล้วมึงเป็นเพื่อนกับเพื่อนเขาคนนี้นี่หว่าเอ้ยมาแบบแอบมาเจอโดยที่ไม่ตั้งใจอ่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่อยู่ดีทักมาแบบกินข้าวไหม
เออ
ไป <laughs> อันเนี้ยกูเจอบ่อยมากตามร้านเหล้าเดินเข้ามาแล้วบอกว่าพี่เฟยคะขอชนแก้วได้ไหมกูว่าอ๋อได้ครับชนเสร็จปุ๊บหมดแก้วบอกเฮ้ยไม่หมดได้ไหมครับครึ่งแก้วครับบอกไม่ไหวครับพรุ่งนี้ทำงานอะไรเงี้ยโหแม่งกระจอกว่ะกระจอกว่ะ กระจอกว่ะ เล่นกูซะแล้วบูลลี่การกินของกูอ่ะ กูอยากกินช้าๆไม่ได้หรอเรามานั่งคุยทำความเข้าใจกันก่อนมีไหมมีเหตุการณ์ไหม
เออ ไม่ค่อยว่ะ
มีที่เขาทักมา
อ๋ออ๋ออ๋อก็มีกูก็จะงงว่ากูดูไม่ใช่คนที่ผู้หญิงจะเข้าอ่ะมึงมันแปลกๆว่ะก็ทักมาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
อุ้ย
ของมัน
หรือไอ้แฟนกูแม่งวางยาวะ
เฮ้ย
ฮะ
แม่งวางยาให้ไอ้เหี้ยนี่ทักมาแล้วดูว่าเราจะตอบยังไง
กูก็กลัวเหมือนกัน
ถ้ามันเรื่องของการมีอะไรกันนะถ้าผู้หญิงรู้ก่อนอะเฉยๆนะกูไม่ค่อยชอบนะคือถ้ามันมาแบบรุนแรงเลยมาแบบฮือฮ่าเหมือนเรียนหวิ่งชุนมา
<laughs> หัก
แล้วกูจะทำอะไรคือเขาปัดให้หมดเลยนะ กูแบบจะจับจะนู่นฮู้โจฮู้โฮ
<laughs>
ไอ้เหี้ยโดนข่มขืนนี่คือผมไม่เอาอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเราสูญเสียความเป็นชายแต่แล้วแต่วันถ้าวันไหนเมาจัดๆเลยเอาไม่ไหวก็ช่วยหน่อย
ใช่
<laughs> ก็ช่วยกันหน่อยของมึงมีไหม
ช่วยกันหน่อย ก็มีกูก็รู้สึกว่าคือสมมติว่าเราทำให้เขาเขาจะแบบว่าขอทำบ้างได้ไหมแต่เรารู้สึกว่าบางอย่างมันเป็นหน้าที่ผู้ชายผู้หญิงเขาจะไปเมากันไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่ได้เลยว่ะก็มึงเปิดโอกาสให้กูแสดงแสงยานุภาพหรือยัง
มึงไม่เปิดโอกาสให้กูได้เฉิดฉายอ่ะ
เออ เออ
กูยังไม่ได้เฉิดฉายเลย
ใช่
แล้วเขาไปพูดแล้วโอ้โหเฟยดีแต่ปาก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาแม่งมาโหยโหกระจอกว่ะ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 
คิดยังไงกับผู้หญิงที่
ดี
ดี
คุณไม่เรียนหนังสือคุณจะทำเลขได้ไหมคุณต้องเรียนรู้
ใช่
มันส่งผลนะเว้ยอย่างเพื่อนเราคือประสบการณ์ทางเพศแม่งน้อยแม่งแบบไม่ดูหนังโป๊เพราะรู้สึกว่าแบบอยู่โรงเรียนหญิงล้วนมาแบบไม่ได้ดูไม่ดีอย่างเงี้ยกลายเป็นแม่งไม่มีพื้นฐานทางเรื่องเซ็กซึ่งเซ็กอะ
มันหนีไม่ได้เว้ยคือวันหนึ่งมึงแต่งงานหรือมึงมีแฟนมันก็ต้องมีเซ็กมันไม่ใช่อาชญากรรม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ แต่เข้าใจนะบางคนเขาไม่ได้ชอบเนี่ยก็เข้าใจแต่สำหรับกูมันก็ในเรื่องความสัมพันธ์มันก็ต้องมีไปบ้าง
ก็จำเป็นไหม
ไม่ได้จำเป็นเป็นสิ่งที่ดี
ไม่ได้จำเป็นแต่ว่า ไม่ผิด
ถือว่าเพิ่ม skill ให้ตัวเอง
เอาไปตัวเองทุกวันไหม
ไม่ไหวค่ะ
แต่มันจะมีช่วงฟิตๆตอนหนุ่มๆ
มันมีช่วงหนึ่งที่แบบหนักๆก็มีช่วงนั้นอาการในสมองว่าสารกูไม่ค่อยปกติเท่าไหร่มันจะไม่รู้เป็นอะไรมันอยากมากตลอดเวลาเลยคือจริงๆมันไม่ควรบ่อยอะแต่เอาออกไปบ้างก็ดีไม่งั้นมันจะอั้นเดี๋ยวเก็บกดเอาไปฝันอีก
เคยแอบหวั่นไหวกับผู้ชายด้วยกันไหม
โอ้โหมึงดูหน้าพวกกูสองคนค่ะแล้วมึงดูสิ่งที่พวกกูพูดกันมาค่ะ
เคยแบบสงสัยกับตัวเองตอนเด็กเพราะว่าพี่สาวที่บ้านเยอะแล้วก็สงสัยกับตัวเองว่ากูจะเป็นเกย์ป่าวะแต่ก็มานั่งนึก
ไม่รู้สึกเลยอ่ะค่อนข้างหนักแน่นมากๆเนอะ
อืม
ไม่ได้นะ ผมไม่ชอบก้านกล้วยครับ
ชอบท่าไหน
คอปเตอร์
เฮ้ยไอ้สัตว์เหรอ
<laughs> ยาก
มึงเป็นใบพัดเหรอ
ไม่ยากไป
มีหมุนแล้วตบมือได้ปะ
<laughs>
ผมว่าผมท่าหมาว่ะเป็นท่าที่จำเป็นแต่ผู้หญิงบางคนไม่ชอบอีกอันนึงก็มิชชันนารี
เออ
มิชชันนารีนี่มันเป็น basic อยู่แล้วมันจำเป็น
ใช่ มันได้เห็นหน้ากันได้ eye contact
ได้ eye contact มันคือ make love
บีบคอ
ไม่ได้มา
ชอบไอ้สัสชอบมึงทำใช่ไหมไอ้เหี้ยพี่ไผ่มึงบีบคอเขา ถูกบีบคออ๋อ
<laughs>
อันนี้โดนลุก
เฮ้ยแต่มีอีกท่าหนึ่งมิชชันนารีกลับหัว
เข้าใจได้
มันจะได้มันจะสวน
มันจะสวนมันจะสวนมันจะสวน
มันจะโดนโสตประสาทที่ไม่ค่อยโดน
เยอะเยอะมันจะเยอะ
เออ
เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก
ชอบเสียงดังหรือเสียงเบา
ผมไม่ชอบเสียงดังอะ
กูชอบเสียงดังเหรอ
แต่ว่าต้องมีเสียงคือไม่ใช่มาแบบฮูฮากไงผมบอกแล้วผมไม่ชอบผลายฮูฮากมันแบบมันใจเหี้ยนกระหือรือไป
คือเอาตรงเลยกูนอนคอนโดด้วยไงมันลั่นทั้งฟลอร์เลยไง
เอา เปิดเพลงนี่
มึงคิดว่า1925 1975เขาจะแบบเขาขึ้น head tone ไม่ได้นะ เรียกว่าคือมีอารมณ์ร่วมไม่เอาดัง
กูชอบเสียงดังมันหนักแน่นดิ
มันหนักแน่น
แล้วส่วนตัวเป็นคนเสียงดังหรือเสียงเบา
ไม่ค่อยออกเสียงว่ะ
ไม่ค่อยสายกระซิบ
ดีไหม
กระซิบข้างหู
อุ้ย
ชอบหนังประเภทไหน
มีเรื่องมี story
มีช่วงหนึ่งกูชอบ Fake Taxi มากเลย
เพราะแม่งสนุกเว้ยตรงที่แบบไอ้เฮียคนขับอ่ะมันจะหลอกไอ้เฮียนี่ยังไงหรือบางเรื่องอ่ะไอ้ตัวนั่งอ่ะไอ้ตัวลูกค้า
ไอ้กิ๊บ
I give you 2,000 crowns.
ของกูมีนี่ fake agent
เออเฮ้ยมีอีกอันนึงแม่งจะเป็นเรื่องแบบขโมยไอ้ตัวผู้หญิงอะขโมยของในร้าน
ประมาณนี้ ฮะอ๋อสายโจรเหรอ
เออใส่จอ
สายโจร
เข้าไปในห้องข้างหลัง
เข้าไปข้างหลัง
โดนมัดไว้
โดนมัดโดนมัด
รู้ไหมเนี่ยมันผิดนะ
ใช่เนี่ยเราโทรเรียกพ่อนะ
แม่งโดนโทรเรียกตำรวจ
โทรเรียกตำรวจนะเรียกโทรได้ไหม <laughs> ชอบที่มันตลกดีเว้ย
มันดูบางทีเราไม่ได้
มันตลก
บางทีเราดูแล้วไม่ได้แบบ มีอารมณ์นะกับคลิปนะเพราะว่ามันบางทีมันตลกญี่ปุ่นก็ชอบ
เป็นเมียที่แบบผัวไม่ค่อยเอาแล้ว แล้วว่าคืนนั้นน่ะผัวเสือกพาเพื่อนมาแดกเหล้า
อ๋อได้กับเพื่อนผัว
ได้กับเพื่อนผัว
ชอบคอสเพลย์ไหม
ไม่รู้อ่ะไม่เคยลองเอาปกติเลยอย่ามาแบบอะไรพี่ลงพี่เลนเลยฮาโลวีนนะว่าไปอย่าง
ชอบ
ได้แต่ว่า
ไม่บ่อย
ไม่รู้อ่ะไม่เคยลอง
ไฟเปิดไฟ
น่าจะดีนะ ปิดไฟครับ
ปิดไฟต้องไม่มืดไม่มืดตึบ
ให้มันมี ไม่มืดเกินไม่มืดเกินเดี๋ยว
สลัวสลัว
ให้พอเห็นบ้างลางๆ
เคย outdoor ไหมที่ไหน
เคยระเบียงแค่นั้นเลย
กูเคยในป่าในป่า
โอ้ย เอาเรื่องว่ะ มันก็มีไมค์ไงการรู้ยัง ในรถตรงมอเตอร์เวย์
โอ้โห เฮ้ยถ้าในรถกูเคยไอ้ข้างรันเวย์สุวรรณภูมิอะ
อ๋ออุ้ย
เปิดซันรูฟฮะแล้วเห็นเครื่องบินขึ้น
ซันรูฟ ข้ามไปเดี๋ยวกูหลุดเยอะกว่านี้
<laughs>
ถ้าพรุ่งนี้โลกแตกวันนี้อยากทำอะไรมากที่สุด
โอ้โห เชี่ยยากมากเลยว่ะ กลับไปอยู่ที่บ้านแหละ
คงกอดกันตายกับพ่อแม่
คือเนี่ยอาจจะกลับไปอยู่ที่บ้านคือกลับไปลาอะไรเรียบร้อยลาเสร็จปุ๊บ
เปิดเหล้า
เมาแม่งให้
เมาจนกูตายแล้วกูมันจะไม่ปวดนั่งจนสุดท้ายแล้วแบบ
เมาตายห่า อุกกาบาต
อุกกาบาตบินมาแล้วแบบชน พุ่งแล้วพุ่ง
มันเลย
ในหัวกูมันจะมีฆ่าคนด้วย
กูก็อยากฆ่าเหมือนกัน
กูแบบยะ
กูอยากเป็นตัวแทนคนไทย
ใช่
<laughs>
ใช่
อย่างนั้นเขาตายก่อนแป๊บนึงก็ยังดี
ใช่เขาตายก่อนแป๊บนึงแล้วให้คนได้ชื่นชมกูจำกูไว้เป็นชื่อสุดท้าย
คือกูอยากแบบคือแบบอยากมองหน้าแล้วตะโกนใส่หน้ามันออกไม่ได้แล้ว นี่คือหมดแล้วใช่ไหม12คำถามสาย dark สรุปเรา ชอบรุกหรือรับ
ลุกว่ะเรารู้สึกว่าเราคุมจังหวะได้
อยากรู้ความเห็นผู้หญิงด้วย
<laughs>
อ่ะถือว่า fair game ไปเถอะเดี๋ยวมันจะ dark กันมากกว่านี้ Q&A ครั้งที่2จะเป็นสาย dark ภาค1อาจจะมีภาค2ก็ได้ถ้าคิดคำถามออก
ก็ให้เขาเมนมาได้อยากรู้อะไร
อยากรู้อะไรเอาละครับนี่คือ Q&A จบลงแล้วเจอกันเทปหน้าก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกานเฟยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะใน Facebook เรามี
เรามีเพจกานเฟย
ครับฝากไปกดกันด้วย
ใช่เพราะว่าค่อนข้างแห้งเหือด
แห้งเหือดแล้วก็ไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายแต่ว่าก็ฝากไปกดหน่อยเผื่อมีอะไรอัปเดตกันนะครับผมเจอกันเทปหน้าไปแล้ว
พระเอกเนี่ยจะเข้าไปซื้อบ้านนางเอกเนี่ยเป็น คนขายบ้าน
เป็นเซลล์เป็นเซลล์
เซลล์แล้วก็แบบคุณจะซื้อบ้านนะแต่ว่าคุณต้องมีข้อแม้เฮ้ยทำอย่างนี้น่าเกลียดจะพยายามจะเดินจากบ้านพระเอกก็หยิบเงินออกมา 20,000 คราว
เนี่ยก็ จะดีเหรอ ลังเล ก็ได้ คุณแม่ในฝันเดือนละทีกระชุ่ม สิทธิ์เจ้าเล่ห์ล่อผู้มีพระคุณนี่อะไรเงี้ย